สบายดีพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง เอาไปกะทันหัน ตายเสียชีวิตจักโมง
2 โมง
2 โมงกลางคืน
เงินก็สิหักทับนี่เลยเนาะ
เออ มันก็สิหักทับบ่ได้อยู่ผู้เดียวเนาะลาวบัดนี้นี่ ผู้นั้นก็เข้าคุกเนาะ เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คันสิว่าละเด็กน้อยตายลับเลยก็เพิ่นก็สิอาจก็สิบ่มีปานใดนะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็เอาศพไปแล้ว
ไปบ่นะ
สนอมก็มาบ่ทันซ้ำ
ให้แล้วเด้อค่ะ
เฮือนก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
เออ
บ่แล้ว เขาเจ้าพังไอ้ซะอันนี้ เฮือนก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย สนอมก็บ่ฮู้ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ เกือบมาบ่ทัน เฮ้อ บ่ อุ้ย เฮือนก็แบบนี้แหละพี่น้อง สนอมมากินทานนำกะ เพิ่นตายลับเลย วัยรุ่นนี่แหละ ก็สิว่าอาจคนก็บ่มีปานใดนะ ไผอยากซ่อยเหลือ อยากบริจาคก็แชทหาสาวนอมเด้อพี่น้อง อยู่กับน้าสาวเพิ่นสองคน เฮือนซานกันแบบนี้แหละ คนก็บ่อาจหลาย อยู่บ้านกับคนนั้นเสียชีวิตก็หลายคนพี่น้อง สองคนผู้เฒ่าเสียชีวิตแล้วก็มาต่อศพอันผู้นี้แหละ เพิ่นตายลับเลยนี่แหละ วัยรุ่นอยู่กับน้าสาวสองคนเป็นร้อยพี่น้อง ก็สิว่าเราก็บ่มีเงินปัว บ่มีเงินไปโฮงหมอนะ โทรให้กู้ภัยมา เพื่อกู้ภัยมาก็โทรให้โปรเต็กตึงมาก็พอดีไปตายก่อน เพื่อโปรเต็กตึงมา สบายดีว่าซั่นพี่น้อง FC สาวนอม
บ่ไปได้ บ่ไปสิมา บ่สั่นเจ้าก็ว่าเป้
ก็แม่นเฮือนซานเพิ่น เฮือนผู้ตายหั้นแหละพี่น้อง ก็เบิ่งเอาตามนี้แหละ สาวนอมก็บ่จักแนวสิเว้า
กันเฮ็ดขนมไปซื้อเฮือนอีอันนั่นแหละ ที่บักตู้นั่นแหละ แฟนข้าวเจ้ามากิน
คนก็บ่มี
ไปซื้อ ว่าอันสีเขียวนี่ข้าวเหนียว
คนก็บ่หลายปานใด
ไปอ่านแหละเจ้าของมา
อยู่ในดงว่าสิเมื่อแล้วกัน
ข้าวก็เจ้าก็ซื้อกินแหละเนาะ มาเฮ็ดนาบ่ เขาเจ้าไปเฮ็ดนาบ่ เออ คันเฮ็ดนาก็ต้องลงทุน
บ่มีไฮ่มีนา
บ่มีคนพาเฮ็ดเนาะ
บ่มีไฮ่นา
มีนา
บ่มีไฮ่มีนา
มีไฮ่มีนา ทุกข์ยาก
ไปแล้วรถธรณีกะแสงนะหมู่ค่ะ
เปิดแล้ว
มันว่านี่บ่กันนกอยู่อีตู้ผมว่าการนกมันได้นกสี่ตัวมา แม่ป้าจะบ่เอาบ่จ้ะ
เออ ฟังเขาเจ้าเว้าพี่น้องเอ้ย ไปโทรมาแล้ว เออ
ว่าเขาผู้ใดวงไงอยู่
ถ่ายสดๆ ที่นี่เลย
ขึ้นไปยั่วแม่ แม่มันให้ฮะ แม่ แต่มึงได้แม่ตัวมันให้ฮะ
เป็นอยู่เลย อย่ามอมเราเป็นรอยนะ ไปยามใดเราไปซื้อยาแล้วไอ้กี้มากินแล้วก็เซา อย่ามอนเว้า
เป็นอยู่เลยหั่นแหละ
เฉยแล้วอีนี่
ร้อยเทื่อพุ้น สุขภาพจะเบิดละ จะไปกินแมงนั่นใจมันเต้
เมือก่อน อีนี่ไปต่อบัดนี้ ไป ตัวบ้านใต้
มีดไปพร้อมเดียวกันบ่มีด
ไปพร้อมบ่นี่ โอ้ย เมือเฮือนนี่เบื่อนี่
อีหล่าแน่
ซื้อมา
ไปโฮมอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะบัดนี้ แต่กี้ก็อยู่กับมัน
มีเลยค่ะ มากระเป๋า
กระเป๋า
อ่ะ ออกมาแล้วบ่
มากระเป๋าบักกอก
บ่มีฮอดเสื้อ
บักกองก็ไปเฮ็ดเวียก มากระเป๋าก็
เรียกมานักมาที่ไปเสือ
บ่แล้ว พวกเขาสิมาเนาะ เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เขาก็บ่มาหาเราแหละ เราเว้าอยู่ว่า เว้าไปแต่สร้างสิลาวสามมื้อแล้ว เราเว้าหาเจอฮะ เออ เขาอีแสงอะแหละเบิ่ง เขาก็ได้
อันแต่เจ้าเก็บปุ้น อันเก็บข้าว 30 แล้ว คันเฮาใบเจอซ้อนกับใบ ไปเป็นคู่เป็นคู่
ฟังกันเด้อพี่น้อง สาวน้องก็สิไปเฮือนดีอีกเทื่อหนึ่ง อีกบ่อนหนึ่งอีกนี่ แบ่งจะไปขนาด <laughs> อีแม่ไปเฮือนพ่อใหญ่ไม้ ก็ไปเฮือนแม่ใหญ่นางเด้อ เออ เฮาสิไปกินทานนำบักเจยก่อนว่ะ
เฮือนพ่อใหญ่อ้วนขายให้
แล้วมาปลูก
ขายแล้วเอามาปลูก แล้วก็บ่มีเฮือนตายใส่
เว้าซะเนาะ
สมาคมมาเก็บเลยเป็นหนี้เป็นสิน
อันเฮ็ดเต็
อันใดนี่จ้า
50 50 แล้ว
แป้งจากเสาไม้เสร็จมาแป้งจากอะไรเบิ่งดีกว่าไม่มีเพียงจักอย่าง
แม่ยายนางสา แล้วเข้าสา
แม่ยายงามสามลุงไม้สองเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดอันนี้ เข้าใจแล้ว
สาวน้องก็สิไปเงินดีต่อกันเด้อพี่น้องวันนี้
แจกไหมซะ แจกบ่
แจกบ่แจก
เออตัวไม้แจกบ่ บ่ ตัวไม้แจก ไปเลย
มาแจกอยู่ผู้เดียว
สอนแน่ค่ะมาเทศที่แหละ
ไปเอิ้นเจ้าบ่
2 โมง
2 โมงมาตีใจค่ะ
ตาย
กู้ภัยมาจักโมงสามาฮอด โอ้ไม้เพียงเบิดแล้วเนาะ <laughs> ว่าพื้น 1625บัตรเคกเฮา เออ 11625 คันเดอันบ้านเฮาร้านคันเป็นเวียงละ1624เขาเปลี่ยนมาเป็น1625มื้อเอามาเอาอีน้องหั่นแหละเฮาถาม
เปลี่ยนระบบ
เออ เออ เออบ่เขาว่ามันไปนอนมันไปติ่งเบิดมื้อวานนี้สามันไปตั้งแต่กลางเว้นพี่ก็บอก
นี่ มันเป็นรอยนะคนตายที่มันแห้งซี
พัด
แห้งจุก
พัดบ่เอา
อันเป็นคันเป็นเนาะ มันคือมันบังเอิญเนาะ
ถ้าเราได้ลูกถ้าได้เมียเนาะตายแล้วซั่นแหละ
ยาไปแล้วให้เด็กมา ชุ่มงามเลยค่ะ
บ่คันแม่นตายเฒ่ายังว่าบ่เสียดายได้คันวัยรุ่นอยากเสียดายได้เฮาเสียดายชีวิต ผู้เฒ่ายังว่ากะเจ้าลิ้นกะเจ้าพอแล้ว ไปเก็บหอยเฮาอยู่มันก็ได้เอออ้ายไปเก็บหอยเอ้ยเนี่ยเด้อวะ มันเอาไปส่งคนเฮือนบ่ได้มันก็ได้
ตีเพชรนาไม่พูดหรอก
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮือนซานก็ได้ก็เป็นอย่างนี้แหละ คันสิเว้าละคนก็บ่มีก็ เพิ่นก็มาหาก็ดำน้อย คันมาก็ บ่มีเพียงรับแขกเพิ่นก็บ่สู้มีบ่ฮั่นบ่มี
เก็บเอาเหี่ยงมา
ไผอยากบริจาคก็นั่นนะสาวนอมอยากช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นก็ แซดหาสาวนอมพาแซบได้เด้อพี่น้องมีแซดทางเมนเจอเด้อซื้อเมนเจอแล้วก็แม่นสาวนอมพาแซบ แซดมาไผอยาก บริจาคอยากอันนั้นเพิ่นก็แซดมาได้ เฮือนเพิ่นกะผุพัง จักยามใดกะสิได้ จักสินั้น กะอยู่กับน้าสาว น้าสาวกะเป็นบ่มีผัวบ่มีลูก น้าสาวอะ พ่อแม่ก็ตายตั้งแต่โดน พ่อแม่ก็ตายตั้งแต่โดนแล้ว พ่อเอาเมียใหม่ พ่อก็เอาเมียใหม่แล้วพี่น้อง เอาเมียใหม่แล้วก็บ่สนใจนำลูกเลยเนาะ ว่าละก็ได้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันเลยจ้ะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ๊ายบาย ขอขอบใจ สบายดี